สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมช่างอ๊อด วีเทคเทอร์โบนะครับ ในใจจริงนะครับทำเครื่องรถก็ไม่อยากแกะแล้วครับ ทำมาก็เบื่อ ที่นี่มันก็อดไม่ได้ รถพี่น้องกันบ้านเก่านะครับ ตรงบ้านที่ผมเคยอยู่แต่ก่อน เสียงพอสตาร์ทเครื่องปั๊บ เสียงโซ่ราวลิ้นก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังอย่างแรงเลย ผมก็เปิดดูน้ำมันเครื่อง วัดการวัดดู มันก็ปกติ มันดังได้ยังไงวะ การที่ผมเป็นช่างนะครับได้ยินเสียงนี้ก็ไม่สบายใจ ผมก็อดไม่ได้เลยถอดดูเลยครับ ถอดดูมาลูกยางก็ สึกครับ สึกสองตัวโซ่ราวลิ้นก็ ย้อนเกณฑ์มาพาดตรงนี้นะครับ น่าจะตีขอบทางบนนี่ด้วยครับ เลยเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น แล้วก็เปลี่ยนยางกลิ้งโซ่ตัวกดโซ่ครับ คิดในใจหลายที่แหละว่าจะละทำเลิกทำ แต่ว่า ไม่ทำแต่เครื่องนะครับทำอย่างอื่นทำหมด ภายนอกรถนะครับ เปลี่ยนจำพวก เปลี่ยนยางนอกยางใน เปลี่ยนสเตอร์นี่ยังหลับทำหมดครับ แต่ว่าเครื่องนี่ขอหยุดไปก่อน ถามว่าทำได้ไหมทำได้หมดแล้วครับ นี่ก็ คาบู ก็ล่างเพราะว่า แกบอกว่า รถเปลี่ยนหัวเทียนบ่อยกินหัวเทียนก็เลยต้องมาล้างคาบูทำให้ เพิ่งล้างคาบูเสร็จไปเลยเสียงมันดังผิดปกติมากเลยก็เลย ถอดตรงนี้ก่อนนะครับถอด โซ่ราวลิ้น การเป็นช่างถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้ก็อดไม่ไหวจริงๆเขาไม่ได้สั่งให้ทำดอกแต่ ตัวเจ้าของไม่สบายใจเองเพราะว่ามันดัง ก็เลยต้องทำ นิดๆหน่อยๆแบบนี้พอได้อยู่ครับ ถ้าจะให้ถอดรื้อนู่นรื้อนี่รื้อนั่น ผมเบื่อ เบื่อมากครับตอนนี้ เมื่อเช้าก็พี่น้องกันให้ถอดคลัตช์ โอ้ย ไม่อยากถอดละ เวลาตอนรถไม่มาอยู่กับร้านช่างไม่เร่งนะครับ พอแต่ได้จิถอดแล้วเร่งใหญ่ อยากจะใช้รถอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างงี้ เลยเร่ง ก็เลยหาต้อง ผมก็เลยแนะนำให้เขาไปบ่อนที่ทำได้เร็วๆ จะได้ไม่ต้องมา แต่ว่าผม ผมก็เบาๆงานแบบนี้ครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ขอบ่นครับ บ่น แต่ก่อนก็ตั้งชื่อช่อง YouTube ซ่อมไปบ่นไป เลยต้อง ผมคิดดูแล้วมันคือจะไม่คือ เลยมาตั้งชื่อใหม่ เป็นชื่อของเจ้าของนี่แหละครับ อ๊อด วีเทค เทอร์โบ channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ซ่อมไปบ่นไปครับ